สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องจงเหยียดมือออกเถิด จากพระธรรมลูกาบทที่6ข้อที่6ถึงข้อที่10
พระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 10 ในวันสะบาโตอีกวันหนึ่ง พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาและสั่งสอน ที่นั่นมีคนหนึ่งมือขวาลีบ ฝ่ายพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีคอยดูพระองค์ ว่าพระองค์จะทรงรักษาเขาในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์ได้ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของเขา จึงตรัสแก่คนมือลีบนั้นว่า จงลุกขึ้นมายืนอยู่ข้างหน้า เขาก็ลุกขึ้นยืน แล้วพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราจะถามท่านทั้งหลายว่า ในวันสะบาโต ควรจะทำการดี หรือควรจะทำร้าย จะช่วยชีวิตดี หรือจะผลาญชีวิตเสียดี พระองค์จึงทอดพระเนตรดูทุกคนโดยรอบ แล้วตรัสกับคนมือลีบนั้นว่า จงเหยียดมือออกเถิด เขาก็กระทำตาม และมือของเขาก็หายเป็นปกติ
เรื่องราวที่ได้อ่านไปเป็นเรื่องราวตอนหนึ่งที่คนพยายามมาจับผิดพระเยซู โดยการพาคนที่เป็นคนมือลีบเข้ามาในที่ประชุม หรือในโบสถ์ในฐานนมัสการ และเขาเรียกว่าวันนั้นว่าวันสะบาโต วันสะบาโตเนี่ยห้ามทำงาน นะทุกคนทำงานไม่ได้แม้แต่การรักษาโรคเขายังถือเป็นการทำงานนั่นคือทัศนะความคิดของคนยิวนะ แต่พระเยซูไม่ได้คิดเหมือนเขา และเขาก็ดูว่าพระเยซูจะรักษาโรคคนในวันสะบาโตไหมเพื่อจะหาเหตุจับผิดพระองค์อันนี้คือกลุ่มคนที่ไม่ชอบพระเยซูหรืออิจฉาพระเยซูก็ตามแต่เพราะพระเยซูเป็นที่ ยอมรับของคนทั่วไปทั้งที่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแต่ว่าด้วยความรักด้วยความ ที่พระองค์มีต่อประชาชนและก็ทำการอัศจรรย์หลายอย่าง จึงทำให้คนเนี่ยติดตาม นะฮะในการที่จะทำงานของพระเยซูและคำสอนของพระเยซูนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ว่าคนจะมาหาพระเยซูด้วยท่าทีแบบไหนพระองค์ไม่ได้สนใจ พระองค์สนใจว่าใครเดือดร้อน นะคนมือลีบนี้เป็นคนที่เดือดร้อนถึงแม้ว่าเขาจะใช้มาเป็นเครื่องมือในการจับผิดพระองค์ก็ตามแต่ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความตั้งใจของคนเหล่านั้น แต่พระองค์สนใจคนมือลีบมากกว่า นะฮะดังนั้นเองพระองค์จึงหันมาถาม คนที่อยู่ในที่ประชุมว่าในวันสะบาโตเนี่ย วันที่เรามานมัสการพระเจ้ากันเนี่ยวันที่เราตั้งใจไว้ยกให้พระเจ้าหนึ่งวันเนี่ย ควรจะทำการดีหรือควรจะทำการร้าย แต่เนื่องจากคนมีเจตนาในการจะจับผิดพระองค์เขาไม่ตอบ เพราะเขารู้ว่าเขาควรต้องตอบแบบไหน เมื่อตอบแบบไหนก็เข้าทางพระเยซูแน่นอนเขาเลยไม่ตอบแต่พระเยซูก็ไม่สนใจอะไร พระเยซูก็เรียกคนมือลีบเนี่ยออกมาข้างหน้า นะฮะและพระองค์ก็สั่งให้เขาเหยียดมือออก และคนมือลีบนั้นก็รับการรักษาให้หายเป็นปกติ นั้นในชีวิตของเราเนี่ยผมอยากหนุนใจว่าไม่ว่าจะเป็นไงแบบไหนเราจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าเรามีความเดือดร้อน เรามีความต้องการให้พระเยซูช่วยเหลือ นะฮะรับประกันได้พระเยซูพร้อมช่วยเหลือท่านสิ่งแรกเลยที่เมื่อเรามาหาพระเยซูสิ่งแรกคือความเชื่อมั่นใจในตัวของพระเยซู ว่าพระเยซูนี้เป็นพระเจ้าที่พร้อมการจะทำสิ่งดีกับเรา พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่พร้อมจะช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามแต่ อย่างที่ผมพยายามบอกไว้หลายครั้งหลายคราว่าเรื่องของ พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เรื่องของศาสนา แต่เป็นเรื่องของพระเจ้ากับบุคคล ใครก็ตามแต่ที่มีความไว้ใจวางใจในพระเจ้าพระองค์พร้อมในการช่วยเหลือนี่คือส่วนหนึ่งนั้นพระเยซูก็พร้อมในการจะช่วยเหลือคนนี้แน่นอนตั้งคำถามว่าในวันสะบาโตนี้ควรจะทำการดีหรือควรจะทำการร้ายเป้าหมายของพระองค์ก็ทุกคนต้องรู้ว่าการทำดีถือเป็นสิ่งที่ดีสุดเพราะเป็นการทำถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าฉะนั้นเมื่อเรามาหาพระเยซูให้เรามั่นใจตัวพระเยซูว่าพระเยซูไม่ละเลยเราพระเยซูพร้อมในการช่วยเหลือเราอันที่สองที่เราควรจะมีคือว่าการเชื่อฟังพระองค์ นะสิ่งที่พระเยซูทำกับคนมือลีบว่าที่ประชุมจะมีอย่างไรแบบไหนก็ตามแต่พระองค์ก็เรียกเขาออกมาข้างหน้า พระองค์ไม่สนใจว่าคนจะมองพระองค์แบบไหนหรือคนจะคอยจับผิดพระองค์แบบไหนไม่สำคัญหัวใจของพระองค์พุ่งตรงไปที่คนมือลีบที่ต้องการความช่วยเหลือ คนมือลีบนี้อาจจะถือว่าเป็นเครื่องมือของคนที่พร้อมจะหาเรื่องพระเยซูแต่คนมือลีบนี้ยังไงต้องการรับการรักษา ให้มือเขาหายเป็นปกติถ้ามือเขาหายเป็นปกติเขาจะสามารถทำอะไรต่างๆได้มากมายนั่นคือสิ่งที่คนมือลีบการและพระเยซูเข้าใจ นะฮะเรียกเขาออกมา เมื่อพระเจ้าเรียกเราออกมาขอให้เราออกมานะฮะ เมื่อเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าเราทำอะไรก็ทำ นั่นคือสิ่งสำคัญสิ่งต่อมาที่พระเยซูบอกเขาว่าให้ลุกขึ้นเดินมาข้างหน้าและสุดท้ายพระเยซูก็บอกว่าให้เหยียดมือออกเถิด คนนี้ก็เชื่อพระเยซู ในเวลานั้นไม่รู้ว่าเขารู้ตัวว่าแขนเขาไม่มีแรงแน่นอนแต่พอพระเยซูสั่งปั๊บเนี่ยเขาก็เหยียดมือออกไป ถ้าเราเชื่อฟังพระเยซูเราฟังเสียงของพระเยซูให้ดีและเราเชื่อในสิ่งที่พระเยซูตรัสนะฮะลองทำดู นะฮะลองทำดูคนนี้เมื่อพระเยซูบอกให้เหยียดแขนเขาก็เหยียดแขนออกไป นะฮะเขาเหยียดแขนออกไปอันนั้นคือสิ่งมันทำให้เขารับการรักษาให้หาย แต่ผมอยากจะพูดมากกว่าเรื่องของแขนที่ลีบ หรือมือที่ลีบ พูดถึงความหวังที่ลีบของเราด้วย ถ้าเรามีความหวังที่ลีบเป็นคนที่ไม่มีความหวังใจในชีวิตนะเป็นคนที่หมดอะไรตายอยากชีวิตแล้วเนี่ย และท่านได้ยินได้ฟังพระเยซูว่าจง เหยียดแขนออกเถิดจงเหยียดมือออกเถิดจงเชื่อในเราเถิดให้เราเชื่อในพระเจ้า เพราะพระเจ้าองค์นี้พร้อมในการช่วยเหลือเราพระเจ้าพูดเสมอว่าพระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยเราอยู่กับเจ้า เราพร้อมในการช่วยเหลือเจ้านี่คือเป็นน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์ต้องการช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนที่เดือดร้อน และพระเยซูมาหาใครมาหาคนเดือดร้อนพระเยซูพูดกับพวกฟาริสีว่าอะไรคนป่วยต้องการหมอคนสบายไม่ต้องการพระเยซูไม่ได้มาหาคนดีแล้วแต่พระองค์มาหาคนอะไรคนที่ต้องการความช่วยเหลือนั้นถ้าเราเป็นบุคคลนั้นที่ต้องการความช่วยเหลือนะฮะมาหาพระเยซู และถ้าเราอ่านพบว่าพระเยซูสั่งให้ทำอะไรเราทำ นะฮะ เราเชื่อในสิ่งพระเยซูสั่งแล้วความรีบในชีวิตของเราจะหายไปเราจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาเราจะมีกำลังขึ้นมาเพียงแต่ขอให้เราฟังเสียงพระเยซูวิธีการฟังเสียงพระเยซูในปัจจุบันนี้คืออ่านพระคำพระเจ้า และพระคำของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์ให้ทำอะไรลองทำตามนั้นดูแล้วเราจะรู้ว่าพระถ้อยคำพระเจ้าในพระคัมภีร์นั้นมันเป็นฤทธิเดชสามารถรักษาหรือสามารถช่วยเหลือเราได้นั้นขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับไม่ว่าท่านจะมีความสุขผิดหวังสิ้นหวังอะไรก็ตามแต่พระเยซูนี้พร้อมเป็นความหวังท่านพร้อมในการจะช่วยท่านเพราะพระเยซูรักท่านร่วมใจท่านครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดที่พร้อมในการช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนเราขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้าพร้อมช่วยเหลือท่าน เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับจงลุกขึ้น และเหยียดมือออกแล้วเราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ